อำเภอเมืองหนองคายกะได้จัดนิทรรศการอนุรักษ์เรือยาวโบราณเนาะค่ะเพื่อรวบรวมเก็บรักษาและกะบันทึกประวัติศาสตร์เรื่องราวของเรือยาวต่างๆนะคะที่มีความสำคัญแล้วก็มีคุณค่าของพื้นที่ค่ะ ที่ลานวัฒนธรรมฝั่งแม่น้ำโขงริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะบริเวณหน้าวัดประสิทธิ์ธรรมคุณหรือว่าวัดหอกองค่ะนายณัฐวัฒน์วิริยานภาพรรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเพิ่นก็ได้เป็นประธานเปิดนิทรรศการการอนุรักษ์เรือยาวโบราณอำเภอเมืองหนองคายค่ะเพื่อเป็นการอนุรักษ์เรือยาวโบราณเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะเพื่อเป็นการรวบรวมเก็บรักษาแล้วก็บันทึกประวัติเรื่องราวของเรือยาวต่างๆที่มีความสำคัญแล้วก็มีคุณค่าให้อยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองหนองคายเพื่อบ่ให้ถูกลืมไปเนาะค่ะบ่ให้สูญหายไปตามกาลเวลาเพิ่นว่า
ค่ะและก็เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเยาวชนและก็พี่น้องประชาชนที่สนใจรากเหง้าประเพณีความเชื่อในอดีตค่ะและก็ยังสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมได้พร้อมโดยภายในงานค่ะก็ได้จัดให้มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับเรือและก็วิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวจังหวัดหนองคายก็มีการประกวดเซิ้งคำกลอนเรือยาวโบราณการแสดงเรือยาวโบราณโดยมีการจัดการแสดงทั้งบกและการแสดงริมน้ำโขงค่ะพร้อมแสดงประวัติเรือยาวโบราณจำนวน12ลำซึ่งประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สนใจค่ะก็สามารถชมความวิจิตรงดงามและก็ชมเรือยาวโบราณได้อย่างใกล้ชิดค่ะ